คู่รักอายุห่างยุติสถานะผัวเมียแต่ยังอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าลูกๆสุดอบอุ่น อีกหนึ่งคู่ที่ยุติสถานะสามีภรรยากันมาพักใหญ่แล้วระหว่างโอ๊ตวรวุฒิและจีน่าอันนา เพราะอายุและเป้าหมายชีวิตสวนทางกัน แต่ยังอยู่บ้านเดียวกันทำหน้าที่พ่อแม่ปกติ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียล ล่าสุดสาวจีน่าเผยโมเมนต์น่ารักๆจัดงานวันเกิดให้ลูกชาย น้องโอลาฟ อายุ 7 ขวบแล้ว และเผยโมเมนต์เลียนแบบช็อตน่ารักของเอสเธอร์ ที่แกล้งเอาไข่มาตอกบนหน้าผากของเคนภูภูมิ แต่พีคมากสาวจีน่าไม่กล้าทำเอาไข่มาตอกที่หน้าผากตัวเองแทน เรียกได้ว่าแม้จะไม่ใช่สามีภรรยา และทำหน้าที่พ่อแม่ได้อบอุ่นมากๆ และอยู่ด้วยกันแบบพี่น้องที่น่ารักมาก